นี่ค่ะ ศาลาเฮาก็โค่นลงเป็นที่เรียบร้อยนะคะ ศาลานั่งเล่นศาลาพักใจนะคะ เป็นที่ประจำของพ่อของแม่นะคะ เพิ่นนอนนายามกลางเว็นเพิ่นก็สิมาอยู่นี่ค่ะ สองเฒ่า ผูกเปนอนอยู่นี่ละยามกลางเว็นมันแดดร้อนนะคะ แล้วก็นี่ค่ะ ความฮากของเขานะคะ ฮากเขาฝั่งมาทางนี้ค่ะ ฝั่งทางนี้มันบ่มีฮาก เขาก็เลยโค่นล้มลงไปนะคะ นะ ระบบฮากของเขาไปจั่งซั้นนะคะ นี่ เสียดายคักค่ะ แต่ว่าก็สิบ่ตัดดอก หมายความว่าก็สิลิง่าเขาออกค่ะ ลิง่าเขาออกก็ลองเบิ่งว่าสิม้มแล้งไปได้บ่ ถ้าบ่ม้มแล้งก็คงสิต้องจัดการนะคะ ตัดออก ที่จริงต้นนี้หวงมากนะคะ มันอยู่กับที่มาตั้งแต่สมัย ตั้งแต่รุ่นราวคราวปู่แล้วค่ะ อยู่นี่ ต้นไฮต้นนี้นะคะ ภาษาอีสานนี่เพิ่นเอิ้นว่าต้นไฮ ต้นไฮนะคะ ต้นไฮมันเป็นไฮชนิดหนึ่ง แต่ภาษากลางนี่น่าสิเป็นต้นไทรมั้งค่ะ เพิ่นเอิ้นน่าสิเป็นต้นไทรนี่ค่ะ ใบมันสิเป็นจั่งซี้ คล้ายๆ มันแม่นแบบเดียวกันกับอันยางอินเดียบ่ค่ะ ที่เพิ่น เพิ่นว่ายางอินเดียก็บ่ฮู้คือกันเนาะว่ามันแม่นประเภทเดียวกันหรือบ่ นี่ค่ะ ใบมันเห็นปกติคือที่แบบว่าเขาเอาไปประดับ ตามพวกที่จัดแต่งพวกพวงหรีดหรือหยังจั่งซี้ เขาก็สิมักเอาใบจั่งซี้แม่นบ่ ไปประดับเคยเห็นอยู่ค่ะ พวกร้านจัดดอกไม้ ที่เห็นหลายหลายต้นนี่อยู่อัน อยู่สวนที่อยู่หน้าสวนจตุจักรนะคะ เขาเอิ้นสวนหยังสวนสาธารณะอยู่หน้าสวนจตุจักรอะค่ะ เคยเห็นหลายต้นอยู่แบบนี้ หลังจากเราอ้อมมาทางนี้นะคะ นี่อ้อมมาทางนี้ก็สิเป็นบ่อกบของเราค่ะ บ่ฮู้ว่ากบออกไปหรือเปล่านะคะ เพราะว่าเมื่อคืนนี้พ่อเพิ่นว่ามันล้มลงนะคะ ข้างทางนั้น เพิ่นเฮาแต่เอาขึ้นค่ะ เจ้าของก็บ่ได้ออกมาดอก พ่อเพิ่นว่ามันล้มลง บ่ฮู้ว่ากบที่เราเลี้ยงไว้อยู่ในนี้ค่ะ ออกหรือบ่นะคะ บ่ฮู้คือกัน ฝนตกแรงจนว่าน้ำเต็มขยางเลยค่ะ เจ้ากบน้อยยังเหลืออยู่ไหมลูก เหลือเท่าใดก็อยู่กันซ้ำนั่นเด้อลูกหลาเด้อ เหลืออยู่ครบบ่ครบสองร้อยบ่จ้า